สวัสดีครับผมอาจารย์ kamonnawin inthanuchit รองผู้อำนวยการสำนักศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาฝ่ายวิชาการและวิจัยนะครับวันนี้ได้ลงพื้นที่นะครับในส่วนของโบราณสถานเมืองเก่าสงขลานะครับในยุค สงขลาหัวเขานะครับก็เป็นโบราณสถานที่อยู่ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับซึ่งป้อมนะครับก็จะมีหลายป้อมมากนะครับที่อยู่ในพื้นที่เขตป้อมเมืองสงขลาเมืองเก่านะครับที่อยู่ฝั่งหัวเขานะครับก็ตั้งอยู่ในยุทธศาสตร์สำคัญนะครับของเมืองสงขลาฝั่งหัวเขาแดงนะครับก็จะมีทั้งป้อมที่อยู่ในบนเขาแล้วก็ที่ราบนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นป้อมปราการที่ใช้ปกป้องป้องกันนะครับต่อสู้ปกป้องบ้านเมืองนะครับซึ่งโดยเมืองสงขลาเนี่ยก็เป็นเมืองเก่าที่ตั้งอยู่บริเวณหัวเขาอำเภอเสียงนครจังหวัดสงขลาในปัจจุบันนะครับถ้าในเอกสารโบราณเราก็จะรู้จักในนามของ เมืองซิงโกล่านะครับเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองมากนะครับในสมัยอยุธยาราวพุทธศตวรรษที่22นะครับจนถึงพุทธศตวรรษที่23นะครับก็ก่อตั้งเมืองโดยท่านดาโตโมกองนะครับแล้วก็ปกครองต่อมาโดยสุลต่านสุไลมานนะครับแล้วก็สุลต่านมุตตาฟานะครับก็เป็นผู้ปกครองกลุ่มมุสลิมนะครับที่มีความสามารถในทางการค้าและการสู้รบนะครับปกป้องบ้านเมืองทำให้ในช่วงเวลานั้นเนี่ยสงขลาก็ถือว่าเป็นเมืองท่าที่มีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากนะครับแต่ก็แล้วก็มีการขยายการค้านะครับรู้จักเป็นของชาวต่างชาติแล้วก็พบเขตนะครับหรือว่าเป็นชื่อของซิงโกล่าเนี่ยอยู่ในแผนที่ชาวต่างชาติมากมายไม่ว่าจะเป็นดัตช์อังกฤษฝรั่งเศสต่อมาเมืองสงขลาก็มีการแข็งเมืองขึ้นนะครับกับกรุงศรีอยุธยาก็ทำให้กรุงศรีอยุธยาส่งกองทัพมาปราบอยู่บ่อยครั้งนะครับทำให้เมืองก็มีการย้ายไปฝั่งแหลมสนแล้วก็ฝั่งไปฝั่งบ่อยางในปัจจุบันนะครับก็นะครับเมืองสงขลาเนี่ยเก่าในสมัยหัวเขาแดงเนี่ยก็จะมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์สำคัญนะครับก็คือคูเมืองกับแคบแพงเมืองนะครับ ก็จะมีแผนผังในเมืองที่เขียนโดย วิศวกร ชาวฝรั่งเศสนะครับเดอ รามานะครับก็จะเป็นวิศวกรที่เข้ามาในยุคสมัยพอพุทธศักราช 2230 นะครับก็แสดงผังเมืองนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็มีคูเมืองกำแพงเมืองมากมายนะครับที่อยู่ในเมืองซิงโกล่าแห่งนี้นะครับก็จะมีทั้งป้อมนะครับที่อยู่ในป้อมทั้งที่ราบและ เชิงเขานะครับรวมถึงป้อมที่อยู่ในที่ราบที่อยู่บนภูเขาเช่นเดียวกันนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของป้อมหมายเลข9นะครับป้อมหมายเลข9เนี่ยก็จะมีการบูรณะฟื้นฟูอยู่หลายครั้งเช่นเดียวกันนะครับก็ลักษณะสถาปัตยกรรมก่อนที่จะบูรณะเนี่ยก็ป้อมหมายเป็นสถาปัตยกรรมแนวป้อมปืนนะครับที่ถูกก่อสร้างด้วยหินแล้วก็สอด้วยปูนนะครับตั้งอยู่บนเนินนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของภูเขาน้อยนะครับด้านบนภูเขาน้อยก็มีเจดีย์ภูเขาน้อย เป็นเจดีย์โบราณสถานอย่างหนึ่งที่อยู่ใน สมัยศรีวิชัยนะครับโดยลักษณะของโบราณสถานเนี่ยจะเป็นป้อมรูปแปดเหลี่ยมนะครับทรงสอบนะครับถ้าเกิดมองทางด้านบนเนี่ยนะครับก็จะเป็นรูปแปดเหลี่ยมทรงสอบปลายมีการก่อค้ำยันเสริมมั่นคงนะครับ5จุดนะครับก็คือทางทิศเหนือนะครับก็คือตามที่เราเห็นในภาพเนี่ยนะครับ แล้วก็ ทางทิศเหนือทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกนะครับแล้วก็ป้อมแล้วก็จะมีประตูทางเข้านะครับประตูทางเข้าเนี่ยอยู่ทางทิศใต้นะครับซุ้มประตูทางออกเนี่ยพังทลายซุ้มประตูทางเข้าเนี่ยพังทลายหมดแล้วนะครับ ด้านบนป้อมเนี่ยก็จะประกอบด้วยใบเสมานะครับใบเสมานะครับใบเสมาแล้วก็มีช่องสำหรับวางปืนใหญ่แล้วก็ช่องที่มีมองสามารถเฉียงได้ทุกช่องเป็นลักษณะการออกแบบที่ถือว่านำสมัยหรือว่าล้ำสมัยมากนะครับถ้าเทียบกับในป้อมปืนในยุคเดียวกันหรือว่าถ้าเทียบกับใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือมีลักษณะของการที่เป็นลักษณะของป้อมปืนเมืองท่าเนี่ยเพราะว่าตัวการวางปืนใหญ่เนี่ย มีการทำถ้าเกิดในสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นการตีพื้นราบนะครับแล้วก็ปืนใหญ่เนี่ยสามารถย้ายได้แล้วก็มีการแพนปืนได้รอบนะครับรวมถึงมีช่องปืนเล็กช่องปืน หลายๆอย่างนะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับตามลักษณะของการขุดค้นเนี่ยก็จะมีลักษณะของร่องรอยคานไม้นะครับแล้วก็มีร่องรอยการโบกปืนด้วยไม้บนลักษณะของบนป้อมก็คือใช้ในการลากปืนใหญ่นะครับรวมถึงการที่มีการสอดส่องนะครับแล้วก็เป็นลักษณะถึงป้อมปูนที่มีความทันสมัยมากนะครับผนังป้อมเนี่ยมาดูทีละส่วนนะครับตัวผนังป้อมเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยมันก็จะสอด้วยปูนขาวนะครับมีร่องรอยการฉาบด้วยปูนขาวเนี่ยบริเวณผนังนอกแล้วก็มีการเสื่อมสภาพลงมากแต่ว่าก็มีการบูรณะเรียบร้อยนะครับใบเสนาก็เป็นเทคนิคเดียวกันนะครับ สอด้วยหินสอด้วยปูนขาวนะครับก็ใบเสมาทางด้านทิศใต้นะครับที่เราเห็นทางตรงทางเข้าที่จะมีโขดหินเนี่ยก็อยู่ในลักษณะที่สมบูรณ์นะครับส่วนผนังก็จะมีทางทิศอื่นก็จะมีเสื่อมสภาพลงเล็กน้อยก็จะมีช่องสำหรับวางปืนใหญ่นะครับที่อยู่ในด้านบนนะครับที่อยู่ในด้านบนแล้วก็ ช่องประตูทางเข้าทางทิศตะวันใต้ ทางทิศใต้เนี่ยนะครับทางทิศใต้เดี๋ยวขอถอยมาก่อนนะครับ ทางทิศใต้ ถอยโอเคทางทิศใต้นะครับก็จะอยู่มีความกว้างประมาณ 1.8 เมตรนะครับแล้วก็ผนังเหนือประตูเนี่ยพังทลายหมดแล้วนะครับก็มีคานไม้ที่ผุเปื่อยหมดนะครับส่วนเสาค้ำยันก็เป็นเทคนิคการก่อหินสอด้วยปูนเช่นเดียวกันนะครับมีทั้งหมด5จุดนะครับมีทั้งหมด5จุดก็คือเป็นจุดที่ อยู่ทางทิศตะวันออก เฉียงเหนือ1จุดนะครับทางทิศ ตะวันออก ทางตะวันตกเฉียงเหนือ1จุดแล้วก็ทางทิศเหนืออีก2จุดนะครับแล้วก็ทางทิศตะวันออกอีก1จุดนะครับขนาดกว้างก็แต่ละสอเนี่ยก็จะประมาณ ขนาดกว้างประมาณ 1.4 เมตรนะครับแล้วก็ยาวประมาณ2เมตรก็คือแล้วก็สูงประมาณ 4.7 เมตรนะครับลักษณะทางสถาปัตยกรรมปัจจุบันเนี่ยถ้าเทียบเนี่ยก็คือเป็นป้อมปืนที่อยู่ในแนวราบนะครับเป็นแนวราบหรือพื้นราบนั่นเองก็มีลักษณะสมบูรณ์นะครับแล้วก็เป็นถือว่าเป็นป้อมที่มีความนำสมัยมากนะครับถ้าเทียบกับในยุคเดียวกันนะครับป้อมปืนหมายเลข9เนี่ยก็ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเมืองสงขลาเก่านะครับทางด้านทิศเหนือก็ติดกับถนน หัวเขาแดงก่อยอนะครับผนังป้อมเป็นรูปแปดเหลี่ยมนะครับก็มีลักษณะที่มีความนำสมัยมากนะครับข้อมูลทางโบราณคดีนะครับที่ขุดค้นกันเนี่ยก็จะมีการทำจุดเบนช์มาร์กนะครับเพื่อตรวจสอบเนี่ยมีแล้วก็ทำหลุมทดสอบเปรียบเทียบนะครับพื้นที่ภายในป้อมแล้วก็รูปแบบป้อมที่แท้จริงนะครับ โดยลักษณะทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดเราดูเนี่ยตัวป้อมส่วนใหญ่เนี่ยก็ถือว่ามีความสมบูรณ์มากนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นป้อมที่มีลักษณะที่มีความชัดเจนมากนะครับมีความชัดเจนมากนะครับถ้าเทียบแล้วเนี่ย ก็ถือว่ามีลักษณะที่สมบูรณ์เดียวทีเดียวนะครับก็ผมได้ทำการเอากล้องนะครับเก็บเป็นภาพ3มิตินะครับก็คือ ถ่ายภาพรอบแล้วเข้าด้วยโปรแกรม Photo Geometry นะครับแล้วก็ ถอดออกมาเป็นรูป3แบบ3มิตินะครับส่วนด้านบนเนี่ยที่ไม่ติดเพราะว่าเราไม่สามารถถ่ายในภาพมุมสูงได้แล้วก็บางส่วนเนี่ยคือไปถ่ายในช่วงเย็นมากแล้วนะครับก็ทำให้เราไม่เห็นตัวลักษณะของตัวที่เป็นผนัง เป็นผนังขึ้นบนด้านมานะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ภาพที่ต่อเนื่องแต่ว่ายังเห็นลักษณะของการที่มีลักษณะของช่องปืนนะครับที่อยู่ในลักษณะเป็นรูปตัว V นะครับก็เวลาปืนใหญ่เนี่ย ถ้าตามหลักฐานการค้นโบราณคดีก็จะมีช่องที่เป็นช่องคานไม้นะครับเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะครับช่องที่เป็นช่องคานไม้เนี่ยตรงนี้นะครับเป็นช่องคานไม้ตรงนี้จะเป็นคานไม้สอดรับเข้ามาแล้วก็จะมีเป็นปูเป็นพื้นเรียบเดิมด้านในนะครับเป็นพื้นไม้เรียบใหญ่ด้านในเพราะนั้นปืนใหญ่เนี่ยที่อยู่ด้านในเนี่ยก็จะมีการสามารถย้ายแนวปืนได้นะครับโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเอาปืนเนี่ยไปอยู่ในช่องปืนนะครับเกือบทุกช่องนะครับถ้าเทียบกับปืนในสมัยก่อนเราจะเปิดปืนขนาดเล็กนะครับเป็นปืนขนาดเล็กแล้วก็เสียบไปทุกช่องทุกช่องทุกช่องแล้วก็จะมีต้องทำการจุดนะครับแต่ละช่องแต่ปืนลักษณะนี้เนี่ยเราอาจจะมีเพียงแค่1กระบอกนะครับหรือว่า2กระบอกนะครับเพื่อจะเลื่อนนะครับเลื่อนเพื่อเราจะดูแนวข้าศึกนะครับมานะครับแล้วก็เราทำการเลื่อนยิงได้นะครับนอกจากนี้นะครับโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเกิดเป็นดูป้อมปืนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของใบเสมานะครับที่เป็นลักษณะดิ่งๆขึ้นมาหรือเป็นที่เป็นแนวเรียบๆขึ้นมานะครับเป็นแนวเรียบๆตรงๆขึ้นมาแต่พอเป็นลักษณะที่ปืนเป็นป้อมที่มีความไฮโซแล้วกันนะครับหรือว่ามีความที่ฉลาดในเรื่องของยุทธวิธีหรือความฉลาดในเรื่องของป้อมปืนที่อยู่ในแสดงของป้อมหมายเลข 9หรือป้อมในลักษณะที่อยู่ในพื้นที่ เมืองเก่าสงขลาฝั่งหัวเขาเนี่ยก็เป็นลักษณะที่ปืนแบบเป็นแพนนะครับเพราะนั้นเนี่ยปืนเนี่ยสามารถจะโยกซ้ายโยกขวาได้ในลักษณะมุมที่มากขึ้นกว่าปกติถ้าเกิดโดยปกติเนี่ยเวลาเรายิงนะครับ แล้วก็ข้อดีของตอนของป้อมปืนลักษณะนี้เนี่ยคือการยิงเนี่ยมันถูกบีบด้วยลักษณะเพียงแค่ ประมาณแค่ช่อง V นะครับไม่เกิน90องศาเพราะนั้น ตัวลักษณะของการเล็งยิงเนี่ย จากภายในจะมากกว่าภายนอกโดยปกติแต่ถ้าเกิดคนภายนอกจะยิงมาด้วยปืนสั้นหรือปืนอะไรก็ดีนะครับก็ไม่สามารถทำการยิงได้โดยลักษณะยากนะครับเพราะว่า ตัวลักษณะตัว V เนี่ยถูกบีบให้แคบลงแล้วก็ ถูกบีบให้แคบลงเพราะนั้นเราไม่สามารถจะเห็นตัวคนยิงได้เลยนะครับหรือแม้แต่ตัวช่องปืนเล็กนะครับที่มีการเป็นช่องสอดขึ้นมานะครับเป็นช่องสอดขึ้นมาเดี๋ยวผมหาภาพให้ดู เป็นช่องสอดตรงนี้นะครับเป็นช่องสอดขึ้นมาก็เป็นตัวเป็นแนวตรงอย่างนี้นะครับเป็นแนวตรงนี้ก็คือลักษณะยกขึ้นลงด้วยลักษณะของการใช้ปืนยาวได้นะครับปืนยาวได้ตรงนี้น่าจะเป็นช่องลมหรือเป็นช่อง สอดคานไม้นะครับแล้วก็จะมีช่องที่สามารถเททรายได้นะครับเททรายได้เพื่อ ลดของการประชิดเข้าอยู่ด้านใกล้นะครับก็วันนี้ถอดภาพออกมาก็ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับถ้าเทียบกับ ลักษณะของภาพสามมิติที่จะต้องเก็บโดย photogrammetry หรือว่า วิธีการเก็บลักษณะนี้นะครับข้อมูลแบบนี้ก็เราสามารถเอาไปใช้ได้ในส่วนของ CAD หรือว่าการทำแผนที่3มิติหรือการพิมพ์ 3D ได้นะครับเราก็จะออกมาเป็นแผนที่ที่เราสามารถ เก็บเป็นข้อมูลฐานข้อมูลด้านสิ่งแวดล้อมศิลปกรรมหรือแม้แต่การทำนายรูปแบบรูปร่างของป้อมปืนในอดีตหรือถ้าเกิดเรามีเทคโนโลยีของ LiDAR เนี่ยเราก็สามารถเอามาใช้นะครับในส่วนของนี้ได้นะครับก็ถือว่า เป็นฐานข้อมูลที่สำคัญมากนะครับถือว่าเป็นป้อมที่มีความฉลาดแล้วก็ไฮโซมากนะครับถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ผ่านไปเส้นสิงหนครนะครับสังเกตตรงทางโค้งนะครับที่อยู่ทางเลี้ยวไปทางวัดเขาน้อยนะครับแล้วก็สังเกตทางด้านซ้ายนะครับก็จะมีป้อมปืนที่อยู่ในสนามหัวโค้งก็เปรียบเสมือนเราไปได้เมืองนอกเลยแต่ว่าเป็นป้อมปืนที่ฉลาดกว่าเมืองนอกอีกนะครับเพราะนั้นแสดงถึงความยิ่งใหญ่นะครับหรือความที่ มีลักษณะของการรบการสงครามหรือแม้แต่ปืนใหญ่ของซิงโกล่าเองที่มีความบทบาทสำคัญในอดีตเนี่ย ที่ไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษเนี่ยก็ถือว่าทำให้รู้ว่าทางเมืองทางการค้าเนี่ยก็มีการวางผังป้อมปืนหรือเมืองแห่งปืนหรือว่าเมืองแห่งปราการนั่นเองนะครับถ้าท่านพูดในสถาน ในหลักฐานประวัติศาสตร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเมืองแห่งปราการหรือเมืองป้อมปืนที่สำคัญทีเดียวหนึ่งเลยนะครับสำหรับเมืองเก่าสงขลาฝั่งหัวเขานะครับ ก็ทางภาพสมิติเนี่ยก็จะเก็บโหลดไปในฐานข้อมูลสงขลาที่ศึกษานะครับ ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมอาจารย์ kamonnawin inthanuchit นะครับรองผู้อำนวยการสำนักศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาฝ่ายวิชาการและวิจัยนะครับ